เราจะมุ่งหน้าไปสะพานเขียวนะเดี๋ยวเราไปขึ้นสะพานเขียวไอ้นี่ ไอ้เหี้ยคนที่อยู่ โอ้โหน้ำ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่เอาอยู่เอาอยู่ จานรถไม่มี รถไม่มีเบาะหลังอ่ะ รถไม่มีเบาะหลังอ่ะเสียดายอ่ะ
จอด
สอนไม่ได้เขาเรียกว่าเด็กโค้ชเรียกว่าเมื่อกี้เขาเรียกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปจุดดึงแจ่มกว่านี้
เห็นแค่ด้านหลัง เห็นแค่ด้านหลัง
ใส่กระเป๋าไปได้ไหม
สวัสดีครับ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 พี่ตีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนบอกขายไงไหนบอกขายไง
ไม่ขายแล้วเปลี่ยนใจแกไปใช้
อะไรยี่สิบสองอ่ะ
ก็
เอาไหมลองไหม
เอ๊ะสองของพี่เหมือนกัน
ลองไหมพวกพวกพวกพี่วิโรจน์พี่
ไกลๆเดี๋ยว
เขาลุยหมดแล้วนะ
เฮ้ยนี่ ถึงแล้วเหรอเนี่ย
ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ยาก เพราะว่ามันต้องตรงนี้
ไม่ตรงนี้ไม่ได้เพราะมันต้องจับแล้วมันในนี่แล้วรอ
ใช่แต่มันจะมีข้างในมันจะมีแบบนี้สามอันติดต่อกันเลย
มันจะขึ้นได้
ไม่ไม่อันนี้ทำได้พี่เดี๋ยวผมเสริมให้
ลองอะไรคะลองอะไร
เขาเปลี่ยนแป้นมา
ไม่ไม่อยาก
อ๋อนี่เป็นสวย
ซื้อเลยไม่ต้องมารอของคนอื่นหรอก
นี่นี่คือมารอเลยนะหรือหรือมามาก่อน
ก็มาขี่มารอ
อ๋อ
ครับ
ผมไม่ได้ขี่ไม่ได้นั่งรถไฟฟ้ามานะ
ไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปนู่นดีกว่า
โอ้โห
พี่ตี
เออ
มาจากนนท์นะนะ
ไปที่นู่นเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อฝนตกเดี๋ยวไม่ได้เล่น
เอาไม่ขึ้นนี่เลยเหรอ
เราไปขึ้นสะพานเขียวตรงนู้นจุดนี้เขาไม่ได้ขึ้นกัน
อืม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันจะมีเนินตรงนู้นด้วย
เอากิฟเท่าไหร่พี่
จุดนี้น่ากลัวจุดนี้น่ากลัว
เอาเดินขึ้น
อันนี้ลงได้แต่ขึ้นไม่ได้
เดินขึ้นไปไง
นะ
เดินขึ้นไปใช่ไหม
เข็นเข็นเนี่ยเข็นขึ้นตรงนี้แหละครับ
เฮ้ยไม่ได้เลยจาน จาน
อ๋อนี่ร่องรอย เดี๋ยว
ไม่มันมีหินมีหิน
จานต้องไม่เข็นดิ
ผมมายังไงผมไม่เคยซื้อของเขาเลยวัตถุประสงค์เนี่ยเขาทำให้ใครเนี่ย
อันนี้จุดขึ้นเดี๋ยวไปมีทางให้เล่น
จักรยาน
จักรยาน
มันอันตรายจริงแหละเออนั่นนั่นไงไงนั่นไงจานนั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คือ แต่พวกแต่พวกพี่โอ๊ตเขาขึ้นตรงนี้กันนี่
อะไรอ่ะ
พวกพี่โอ๊ตเขาขึ้นกันได้ใช่ไหม
ได้ได้ได้อย่างนี้ได้ไม่ไม่ไม่อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
เออ
ได้แหลม
อีกด้าน ไม่อีกด้านหนึ่ง
ไม่มันครบเหรอ
ไม่มัน
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอออย่างนั้นดีกว่า
เอาเลยพี่ ตามมา เอออย่างเงี้ยเลิกเก็บคุย
จานเดี๋ยวผมตาม
อ้าวแต่มันหนักมันอาจจะไม่มีทางที่พาขึ้นอันนี้มันเล่นมีต่อเนื่องอันนี้มันแค่ท่อนเดียวอันนี้ความมันอยู่ที่ต่อเนื่องไม่ใช่ตัวนี้
มันมีข้างบนอีกนะ ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นน่าตรงนั้นน่าเล่นกว่าตรงนั้นน่าเล่นกว่า
ตรงนั้นมันกว่า อันนี้ไม่น่าขึ้นเพราะว่า
เฮ้ยไม่ได้จานไม่ได้
ขึ้นอันนี้มันง่ายอันนี้มันง่ายไป
ขึ้นไปเลย
อันนี้มันง่ายไป
จานมันไม่ใช่
มันง่ายไปง่ายไป
ไปเปล่า
อันนี้มันง่ายทางพระเจ้ามันทำไปยากมันง่ายนี่ง่าย
เอาใครขึ้น อ่า
อ๋ออ๋อต้องต้องต้อง
ไม่เอาผม
ไปดิ
เทคจาก ไม่ต้องเทคเยอะไม่ต้องเทคเยอะ
ดูอันนี้ไม่ยุผมไม่ขึ้นผมบอกเลย
เพราะมันเสีย ไปแล้วไปแล้ว
ได้ แต่ที่ที่มันอันนี้ไปต่อไม่ได้ระวังพี่ระวังระวัง
อ่างั้น
ระวังไอ้นี่เพราะว่ามันอันตราย
จบตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ไอ้จุดที่จะขึ้นกันเนี่ยขึ้นตรงนู้นตรงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยขึ้นกัน
รอรอถ่ายคลิปอยู่
ไม่ไรตรงนี้ที่ไม่ค่อยเล่นกันเพราะว่ามันต้องกระแทกก่อน อย่างอย่างพวกเรามันขึ้นกันได้แต่อย่างมือใหม่ไม่ได้พี่เพราะว่า
ใช่มันอันตราย
อันตราย ไปไปจุดนู้นดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อมีผลมาเดี๋ยวไม่สนุก
มาเลย
เดี๋ยวไปจุดนู้นเลยไปจุดนู้นเลย เพราะว่าจุดเนี้ยเดี๋ยว ไอเนี้ยมันไม่เท่าไหร่หรอก เพราะไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันมีอย่างเงี้ยสามต่อ
ยาวเลยใช่ไหม
ได้ อันนี้มันแค่ขึ้นท่อนเดียวขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดูน้องเตยก่อน
แต่ถ้ามันล้มกลางทางมันจะไม่สนุก
ใช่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 ถูกต้อง
พี่ตี เดี๋ยวไปนู่นเลยไปนู่นเลย เอาสามเอาสามต่อเนื่องดีกว่า
ขึ้นมา
อันเนี้ย มันยังไม่ค่อยนี้ไง
โอ้ย ตกใจหมด รอดูใครจะขึ้นรอดูก่อน รอดูพี่ตีเลยพี่ตีผมรอดูพี่เลย
ไม่เอา ไม่เอาวันนี้ผมไม่ได้ ตรงนั้นผมยังไม่เอาเลย
ทุกวันเลย
วันนี้ยอมเลยใจป๊อต
น้องเตยไม่เอาไม่เอาเตยไม่เอา
เอาไปเล่นข้างหน้า
ขึ้นมาขึ้นมา
ข้างหน้า
จูงขึ้นมา
ไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้น
อย่าอย่าอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยงมันมันไม่ได้หรอกพี่ตี
ต้องจำก่อน อย่าจะดึงบาร่าสูงเดี๋ยวหัก บาร่าให้ดึงต่ำไว้
ใส่ตูดมาใส่ตูดมา
อย่าดึงบาร่าสูงเพราะว่ามันจะหักเพราะว่ามันชันจาก
ใส่ตูดมาทีนี้ เหนื่อยแค่เข็นก็เหนื่อยแล้ว
เก็บแรงไม่ได้ข้างหน้า
ยังมีเล่นอีกเยอะ เออ เฮ้ย เอาจริงเอาจริงไปเฮ้ยเฮ้ยเตยมันเอาจริงไปเฮ้ย เตยอย่าหยุดเตยอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดพี่พี่สนับเลยพี่พี่ มันใจเอาว่ะเฮ้ย เฮ้ย ใจเอาว่ะเฮ้ยพี่พี่ อีกคนหนึ่งวิ่งตามหลังด้วยต้องมีคนหนึ่งวิ่งตามหลังเลยนะ
เฮ้ยเชอร์แมนแม็กแพง
วิ่งตามหลังเลยพี่วิ่งตามหลังเลย ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบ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 ไม่รีบไม่รีบโอเค เยี่ยม ไม่ต้องรีบค่อยๆมา
แผ่นอันนี้มันต้องปรับมาต่ำลงหน่อยไม่งั้นมันไม่ถึงนะ
ถ้าไม่มั่นใจโอ้โห สมพออยู่กันได้สองคนเนี้ย
ระวังนะพี่ เดี๋ยวมันไหลเคยเจ็บขึ้นแล้วมันไหลเจ็บเลย
คนที่ผ่านโคราชมาก็จะใจกล้าหน่อย
อยู่สมพออยู่
โอ้ยนี่ขึ้นได้สามารถต่อเนื่องสบายแล้ว
อย่ากลัวอย่ากลัวกันนั่นแหละขออย่ากลัว ไหลไปเรื่อย
เกิดขึ้นไหม
สะพานเนี้ยเหรอวิ่งครั้งแรกปกติเคยขึ้นแต่ไม่เคยขึ้น
ๆอือ
มาเจ้ามา ขอบคุณครับ
ขึ้นไปเลยตอนลง ถ้าดึงขาไม่เป็นอันตราย
แต่ตอนลงก็ต้องปรับแผ่นแผ่นนี้มันกว้างอ่ะ ดูดิ ใหญ่กว่าขาอีกเยอะเลย ต้อง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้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 
ต้องแบบ
หนีบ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 เครื่องไว้แล้วก็ดึง
แต่เนี้ยไม่มีไม่มีรันเวย์ขึ้นไม่ได้แล้ว
ตรงนี้ไม่ต้องหรอกทำบาปเครื่องเกิน ไป เราเข็นขึ้นดีกว่า พักก่อน
เฮ้ยมันเหนื่อยว่ะ
บอกแล้วพี่
เหนื่อยว่ะ
ไม่ได้สามขั้นมันกว่า
นี่เห็นไหมตัวอย่างเขาเนี่ยเขาไม่ขี่ลง อืมให้จูง
จุดเข็นจักรยาน
ตามหลักเขาให้เข็นเห็นไหม ไปต่อ
การจะไปสุดสะพาน
ไปสุดเลยไป
คนเหนื่อยอ่ะ
รอตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
สะพานเขียว ตัวนี้ก็จูง ไม่จาน
ไม่ให้ไม่ให้วิ่งไม่ให้วิ่ง
มันไม่ให้วิ่งไม่ให้จูงเหมือนกัน เขาทำไว้ไงไม่ให้มันชันเกิน
เอาลงเอาลงเลยผมบอกเลยเข็นลงยากกว่าเข็นขึ้น
ใช่
นี่ไงเอาไว้ล็อก
มันเอาไว้ล็อกไม่จาน
การไหลไง
ตับ
คือเอาจริงๆอ่ะวิ่งขึ้นวิ่งลงมาได้หมดพี่แต่
มันมันได้แต่มันเสี่ยง
เสี่ยง
ใช่ มันได้อยู่จานแต่มันเสี่ยง
วิ่งได้หมดแหละแต่แค่ว่าอันนี้
ถ้าเกิดไปไปไปต่อเมื่อไหร่นะ
เคยเข็นแล้วแบบมันพูดอ่ะ มันแบบ เลยอ่ะ
ให้ไหลลงมาชนตรงนั้นก่อนแล้วค่อยไหลต่อจะได้ไม่เหนื่อยมาก
อ๋อ ตรงเนี้ยต้องลงบันได ได้ได้เลยได้เลยจ้ะ
ได้
แต่ต้องขี่ลงนะ
ลงตรงๆลงบันไดลงตรงๆอย่าอย่าลงอันนี้อ่า ลงบันไดง่ายกว่าเยอะจะมีโชคอ่ะ
เคย
พี่ชายพี่ชายใจเย็นพี่ชาย จริงๆอ่ะ
ไม่แกแกล้ง
ได้หมดแหละแต่เราต้องดูว่า
แกแกแกล้งแกแกล้ง
แหละถอยเลยถอยเลย
ทำไมไม่เอาหน้าลงอ่ะ ตอนลงเอาหน้าลงอยู่
เวลาเวลาเวลา
หลังมันหนัก แต่ตอนขึ้นอ่ะต้องเอาหลังขึ้น
ขึ้นมาแต่แรกด้วย
ผมไม่อยากไปต่อเลย ผมยังจำได้ดี แม่งโคตรเยอะอ่ะกว่าจะถึงอ่ะเห็นอย่างนี้
จำได้ดี
มีเยอะนะไม่ได้
มีเยอะ เด้อไป
อันนี้ก็
คนขี่ขึ้นได้ขี่ขึ้นได้ไง
ไปเลยผมไม่นำผมตาม
นี่ใครที่น่ากลัว เดี๋ยวมีอีกเยอะ
ไอ้จานเอาสองขาขึ้นเลยดิ
เราลองขี่ขึ้น
ไอ้
ลงลงขึ้นลง มันมีขี่ขึ้นแบบ
ไม่แต่ถ้าลงลงทางด่วนมันไม่ต้องขึ้นแล้ว
ที่ไม่ได้โยนกลัวเลย
ใคร โอ้ยขึ้นเมื่อกี้เหรอ ไม่ต้องพี่ <laughs> มีเยอะพี่ชาย สะพานเขียว สวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้ย ที่เมื่อกี้ไม่เห็นถาม ยืนเต็มถนนเลยพี่ตี พี่ตี เมื่อกี้ยืนเต็มถนนเลยไม่กล้าถาม
ลูกศิษย์อาจารย์แซก
เงียบกิ๊บเมื่อกี้
เดี๋ยวถามว่า เนี่ยตัด
นี่
ไม่ดีดีไม่ถามเท่าไหร่ครับ แค่สวนลุมนะพี่
เต็มถนนเลยพี่ตีเมื่อกี้
สวนลุมเมื่อกี้มา
โอ้ย ผมผมว่าเอ้ยแม่งรอใครมารับวะ
เออเกือบเกือบเลี้ยวถาม
ผมยัง
อาจารย์ไม่บอกว่าเขาชอบมา
จานจานมีการบอกว่าเฮ้ยเขาห้ามถ่ายคลิปด้วยเต็มหัวเลยจาน
ให้ใครจะขึ้นก็ขึ้นเลย เห็นไหมเห็นไหม
จาน
โอ้
โอ้จาน
โอ้เห็นไหม
โอ้จานไหมอ่ะ เอาหลุด เอาใจ safe ไหม safe ไหมไม่ safe ค่อยๆนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
สุดยอดเลยเตยแม่งใจแม่งได้
ไม่ต้องรีบค่อยๆไปได้
มดไหม ฮะ
เอาพี่ไปค่อย
อันนี้เขาเคยขึ้น
ๆไป อ้าว
เราเคยมีประสบการณ์แล้วก็
ไปค่อยๆไม่ต้องเร่งแรงเด้อฮึบไปเลย
เสียวเสียวเสียว
ไม่เร่งไปพอดี
มันต้องเร่งแต่ว่าอย่าไปแบบตึ้งชน
เดี๋ยวมัน
ตอนขึ้นอ่ะพอใกล้ๆถึงพอเราเราไปแบบพอดีไหมพอใกล้ๆถึงเราค่อยส่งช่วยหน่อยนึงพอถ้าเราเด้งไปปุ๊บแบบตรงนั้นมันล้อมันล้อมันขึ้นหว่า
ถ้าเราเร่งแรงเราจะ
โอ้ยมาเร็วยังมาเร็วเกิน
เฮ้ยพี่ชายพี่ชายโอ้ยแม่งใจว่ะ
มาโคตรเร็ว
โอ้โหโอ้พี่ชายจำดูใจกันหน่อยดิแกอยู่ขนาดไหนละ
ใจมัน
ดูใจหน่อยดูใจหน่อย
ใจคือมีสองเครื่องไง
save เครื่อง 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 โอ้โหพี่ตีโอ้โห
ไม่กล้าไม่กล้าใจหาย
สุดยอดอ่ะ
ไม่ผมผมระแวงเครื่องร่วงอย่างเดียวผมไม่กลัวอะไรเลย
พี่ต่อเลยพี่ต่อเลยต่อเลยพี่หยุดอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดจับจับจับพี่จับจับโอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยม
ได้แพทช่วยได้แพทช่วย
ถูกแล้วถูกแล้วพี่ทำกันแล้วถูกแล้ว
อ่าดีแล้วอย่าเยอะอย่าเยอะ ไอ้ยี่สิบสองอ่ะสบาย ระบบ
ถูกแล้วอย่าปล่อยอย่าปล่อยเครื่องทิ้งถ้าปล่อยเครื่องทิ้งอันตรายครับ
มดขี่ขึ้นมดขี่ขึ้น อยู่ไม่ขึ้นหรอกยาก
หนูปลอดภัยสุดดีแล้ว
กลัวแรงเครื่องมันหมดที่หมายเลยเมื่อกี้
ไม่ไม่หมดหรอก
นี่ชันเยอะนะนี่ชันมากกว่าตรงจุดนู้นอีก
ชันตรงไหน
เนี่ยจุดเนี้ยชันกว่าจุดที่เราไปเล่น
บิ๊กเคยล้มไปแล้วเหรอบิ๊ก
ไม่เคยขึ้นเลย
เคยเข็นขึ้นแต่ไม่ไม่ไม่เคยขี่
มาแล้วคนสุดท้ายลบลบลบแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อันนี้
เอาหลบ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 
ลงนี่ยากกว่าใช่ไหม
ลงเหรอแล้วแต่
แต่ดูดูแล้วยากกว่าใจไปไม่ได้เนี่ย
ต้องดึงต้องดึง
ดึง
ต้องช้าเป็นพี่ต้องช้าเป็นต้องดึงช้าเป็น
อันเนี้ยชันน้อยกว่าที่เราไปเล่นที่นั่นอีกที่เป็นเป็นเหมือน
อันนี้ชันกว่าพี่อย่างนี้มันจะชันแล้วมันไกลไงพี่
ไม่ไอ้ตรงนู้นสิตรงที่เหมือนเป็นเป็นเขื่อน
เป็น
เป็นสันหินอ่ะเป็นเป็นเป็นค่าใยอ่ะที่มีล้มอ่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้ไม่ไม่มีใครถ่ายผมเลยดีกว่า
อะไรพี่เต๋มันอยู่ เออ
เกือบไปเมื่อกี้อึดอึดนิดนึงถึง
เนี่ยแม่งใจหายจริงใจหาย
รถมัน
เครื่องมันยังไม่ไม่แรงไม่พอ
เนี่ยเดี๋ยวข้างหน้านี่แหละ
สามต่อใช่ไหม
หน้าลงง่ายไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยแต่มีคน save หน่อยก็ดีนะ
อ๋อลงตรงนี้เหรอ
แต่ข้างหน้าถ้าจะลงนะถ้าไม่ชินอ่ะให้ไปลงอันล่างสุดอย่าลงอันบน
ต้องมีคน save ด้วยนะ
มีทางลงเตี้ยเตี้ย ยางเงี้ยน่าจะได้มั้ง
ไหนพี่
ยางเงี้ยลงได้มั้งเหลือยางมันไม่ชันพี่
การบอกนั้นข้างหน้าถ้าไม่ฉี่